พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเคยไหมคะ อยากเพิ่มสินค้าใหม่แต่เบื่อที่จะกรอกข้อมูลถึงจ้างคนมาลงให้แทน แต่หมดห่วงไปได้เลย คลิปนี้จะมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ นั่นก็คือการสร้างเทมเพลตสินค้าของระบบ BigSeller แค่เพียงเรากรอกข้อมูลนิดๆน้อยๆ มาลงในเทมเพลตสินค้า โดยช่วยเพื่อกรอกข้อมูลสินค้าที่ใช้ซ้ำกันไว้ล่วงหน้า เมื่อจะเพิ่มสินค้าใหม่ สามารถนำมาใช้ข้อมูลที่กรอกไว้ในเทมเพลตได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลามากรอกข้อมูลหลายๆ รอบ
ข้อควรระวังมี สาม ข้อคือ หนึ่ง ตอนนี้รองรับแพลตฟอร์ม Shopee Lazada เท่านั้นค่ะ สอง เวลาสร้างเทมเพลตสินค้า ต้องเลือกภูมิภาคตรงกับร้านค้า เนื่องจากข้อมูลหมวดหมู่แต่ละที่แตกต่างกัน สาม การนำใช้เทมเพลตสินค้าแล้ว ข้อมูลในเทมเพลตจะทับข้อมูลที่กรอกไว้ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างเทมเพลตสินค้า เลือกเมนูสินค้า กดเทมเพลตสินค้า กดสร้างเทมเพลต เข้ามาในหน้านี้แล้วกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะกรอกชื่อเทมเพลตต่อไปเลือกภูมิภาค ต้องเลือกภูมิภาคให้ตรงกับร้านค้านะคะ เนื่องจากข้อมูลหมวดหมู่แต่ละที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปเราสามารถเพิ่มข้อมูลของเทมเพลตได้นะคะเช่นหมวดหมู่ รายละเอียดสินค้าและโลจิสติกส์และอื่นๆ ต่อไปเลือกหมวดหมู่ของสินค้า เลือกเสร็จแล้วกดยืนยัน ต่อไปสามารถเลือกยี่ห้อของสินค้าได้นะคะ หากต้องการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมสามารถกรอกตามความต้องการได้นะคะ ต่อไปต้องรายละเอียดสินค้าสามารถใส่รายละเอียดสินค้าได้นะคะ เสร็จแล้วตั้งค่าวิธีการจัดส่งค่ะ ต่อไปกรอกน้ำหนักและขนาดพัสดุตามความต้องการได้นะคะกำหนดสินค้าจะเป็น pre-order หรือไม่ตามความต้องการได้นะคะ สภาพสินค้าเป็นของใหม่หรือของมือสองสามารถกำหนดเองได้นะคะหากเราตั้งค่าเสร็จแล้วสามารถกดบันทึกได้นะคะ แต่นี้ก็สร้างเทมเพลตสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่สองนำใช้เทมเพลตสินค้านะคะ เลือกเมนูสินค้า เลือกแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada กดกล่องล่าง เราสามารถนำใช้เทมเพลตสินค้าในแท็บรายการกล่องล่าง รอเผยแพร่ ล้มเหลว หรือขายอยู่ของ Shopee กับ Lazada ได้นะคะ ในคลิปนี้ขอเอารายการกล่องล่างของ Shopee มายกตัวอย่างค่ะ เข้าในรายการกล่องล่างของ Shopee แล้ว ต่อไปกดเพิ่มสินค้า เข้ามาในหน้านี้แล้ว เราต้องการเลือกร้านค้าที่ต้องการนำใช้เทมเพลตก่อนนะคะ เลือกร้าน Shopee ต่อไปกดนำใช้เทมเพลตสินค้า เลือกเทมเพลตสินค้าที่ต้องการ ต่อไปเราสามารถแก้ไขหรือเพิ่มข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้นะคะ เสร็จแล้วสามารถกดบันทึกและเผยแพร่ได้เลยค่ะ
วิธีการสร้างเทมเพลตสินค้าของระบบ BigSeller ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถแอดไลน์ โอ เอ ของ BigSeller และปรึกษาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ และฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางระบบ BigSeller สวัสดีค่ะ